ใครที่ไม่อยากเสี่ยงเส้นเลือดสมองแตกตีบตันฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ สมองของเราเป็นอวัยวะที่ต้องการออกซิเจน และสารอาหารจากเลือด เช่นเดียวกับอวัยวะอื่น ๆ ของร่างกายของเรา ทีนี้ถ้าการไหลเวียนของเลือดไปยังสมองถูกปิดกั้น จากลิ่มเลือดหรือไขมันที่สะสมที่หลอดเลือด มันจะทำให้สมองของเราขาดออกซิเจน เมื่อเซลล์สมองขาดออกซิเจนไปนานๆ ก็จะเริ่มถูกทำลาย และมีอาการต่างๆ ตามมาดังนี้ ไขมันที่มาอุดตันสมองทำให้เราปวดหัวมาก ปวดจากท้ายทอยร้าวมาที่เบ้าตา เดินเซ ทรงตัวไม่ดี มองภาพไม่ชัด หน้าเบี้ยว ปากเบี้ยวไปครึ่งซีก พูดไม่ชัด ตะกุกตะกัก แขนขาอ่อนแรงไปครึ่งซีก ถ้าใครมีอาการแบบนี้นะคะ ให้รีบไปพบแพทย์ภายใน 4-5 ชั่วโมง แล้วอาหารแบบไหนที่คนไขมันในเลือดสูงต้องระวัง หมอมัด list ไว้ให้ตรงท้ายคลิป เซฟคลิปนี้เก็บไว้เพื่อดูซ้ำ จะได้จำได้ เพราะถึงเวลาจำเป็นเราจะไม่มีเวลาคิดนาน รู้วิทยาศาสตร์ร่างกายค่ะ